I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin for the core. Yeah, I believe it.
เสียไป
Oh.
สวัสดีครับวันนี้ลุงป้อม fishing กับสิพามาไอ้ออกไม้ครับมื้อนี้ห่างหายมาโดน ออกไม้ได้บอโจกครับมื้อนี้ บอโจกดูครับมื้อนี้มันจะเป็นยังไง กับเงียลูกย่อคือเอาล่ะครับสูตรมักลูกย่อมาเบิ่งเงียครับมาเบิ่งเงีย โอ้ผลมาเต็มลังเลยครับมื้อนี้เงีย มักไว้นั่นแหละครับ ลูกย่อ นี่ครับพุ่นเตรียมมาเพียบเลยถุงเงียเพียบสองถุงครับมัดมือมื้อนี้อยู่ได้มัดมือ
มามา
รอชมผลงานนะครับเด้อ
มากับทีมงานค่ะ
ครับมาทีมงานกับมีเซียนเซียนตั้มครับกับเมียครับสองคนมา เมื่อนี้ครับ รอดูผลงาน เจ๋งแน่นอนครับมื่อนี้ อยู่เด้อเซียนใหญ่เอ้ย หนักจังหน่อยอยู่ พอปันเดียว
ตักตักตัก
พอบ่บ่หนักหรอกก็ต่อกันแม่น
แต่คือกินซะทางเดียวแท้ อ้วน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 มานั่นนั่น
เซียนตั้มเซียนตั้มเอาเลย กินไปขั้นเงาอู้ขั้นใหญ่หรอ กระมังวะ กระมังครับกระมัง
ประมาณขึ้นบ่ค่อยแห้ง
กระมังครับตัวหนึ่ง
ตะโกก
เบิ่งท่านี่เป็นตา
โอ้ตัดไปเล่น
เติบอยู่ดอกนี่
ต้องใส่เอฟเฟกต์
ตักกับพังเลยเด้ออันตักกัน
ใส่เอฟเฟกต์ใส่เอฟเฟกต์ โอ้หนักขึ้นมากว่ะ เป็นไงเอ้ย เจ๋งตะโกกครับตะโกก ใส่สวยงาม บอจกมาเนี่ย เส้นใหญ่ มาอยู่เส้นใหญ่ น้ำลูกยอดเส้นใหญ่นั่นละ น้ำลูกยอดนั่นละ ทักอยู่เด้ตะปุ่นแหละ สังเกตว่ามันกินข้าวเหนียวเลยเส้นใหญ่
มามามา พุ่นเด้เอาทางนั่นกับเบิ่งนี่
นั่นละนั่นละ
ทางพุ่นกระดึงแล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีงอนเนี่ย
ต่างคนต่างดึง เซียนต่ำกับเมียกับหมานคักค่ะ ดึงเอาดึงเอา สังเกตเสียงลอก
เส้นใหญ่
เป็นตาใหญ่เถอะทางคุณ ปูป้ามีแต่ไซส์สวยทางนู้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โชว์โชว์โชว์แน่
ปลาไป
ใส่เครื่องโลพุ่นน่ะ ปาด
ตรงไหนเยี่ยนบอลนะเยี่ยนเนี่ย เยี่ยนบอลเป็นจังไงนั่น
เอาแล้วค่ะทางนั้นเอาแล้ว แม่น้องมิ่งจัดอีกแล้วค่ะ สงสัยสิตัวใหญ่เติบละ ฟังจากเสียงลอกเอาโลด เส้นใหญ่ค่ะ ทางนี้จัดแต่ size size big big เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานเพิ่น
หนักอยู่ใช่ไหม
อ๋อ กำลังสวย แม่น้องมิ่งค่ะแม่น้องมิ่ง บ่ใหญ่ดอก อาโชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อย
ครับ ครับ ตะโกครับใส่สวยๆ
รูดรูดเอาโชว์โชว์
เออตัวใหญ่อยู่ในเส้นใหญ่เนี่ยโอ้ขาเนี่ย
นี่ครับชั่งแล้ว ศูนย์จุดเก้าหนึ่งห้าสาม ครับ
ชัด
เอาครับครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ยได้ละเงียบแล้วเอาเอาเฮ้ย สุดยอดแล้วเนี่ย
มากับพ่อหมาเอา
สุดยอดแล้ว
มากับพ่อหมาเรียนกินยา
โอ้น้ำมาเปียกน้ำ
ท่ากะยะคือโพดหลาย
โอ้ยย่านน้ำเปียก โอ้โอ้โอ้จะดึงดีแต่ว่า อึ๊บอืม ครับ
แล้วน่าจะศูนย์จุด
ไส้น้อยเล็กกว่าตั้มตลอด
ศูนย์จุดแปดห้าสี่
ศูนย์จุดแปดห้าสี่ว่าท่านเพื่อนว่า
น้ำหนัก มันของมันของ
โอ้ผมครับได้อีกแล้วครับ เซียนตั้มโอ้หลุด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 อืมอืมพุดาพุดาโอ้แน่นอนเตะขนาดเลยครับ สุดยอดเลยลูกนี่ เข้าประตูเลยเต็มตูเลย เห็นบ่ ใช่แล้ว
ดึบดึบดึบ
นึกแล้วครับนึกแล้วนึกแล้วนึกแล้วอืม
ใช่ละเขาคือบ่เห็นเลย
ไปละ นั่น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 
มันแม่อุ้ย
อืม สุดยอดเลยวันนี้
ป้อมอยู่ได้ทามาเลย
เฮ้ยยอด
โอ้โหทางนั้นไซส์ใหญ่มากเอามาโชว์หน่อยค่ะ
โอ้ทางนั้นก็ใส่ไงต่อ
ลุงตั้มลุงตั้ม อันนี้สนุกดึง
ย่านเปียกน้ำเลย
หวน
นี่ครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าสาม เนี่ย
เอาอันนี้เด้อันนี้เด้อันนี้เด้
ศูนย์จุดห้า
อันนี้เด้
สาม
โอ้อันนี้เท่าไรเสี้ยนไง
โลก
อันนี้โล โลขาดโลอยู่หาขีด
จัดไป
ครับเบิ้งเสี้ยนใหญ่หุ่นเสี้ยนใหญ่เอาอีกแล้วครับหุ่น เสี้ยนต่ำหุ่นครับ โอ้แน่นอนนี่ลีหุ่น หุ่นนะหุ่นนะตะโกกอีกแล้วครับหุ่นนะ ใส่สวยงามเลย เบิ้งเบิ้งเอาหุ่นครับเบิ้งเบิ้งสีฟุตเมียครับหุ่นนะโอ้ ขนาดเลยครับเนี่ย
พ่อพ่อมาดึงพ่อ
ดึงเลยดึงเลย ดึงเลยเมียหมุนมาแล้วก็ฟัดมาเออนั่นละ
งานแห้งไหนปันสี
เออดึงค่อยๆค่อยๆมา
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องวัดหรอก ลากเอา
พ่อพ่อมา
หมุนมาหมุนมา หมุนมา หมุนมาเลย
แต่ว่าเมียตกน้ำเด้อ
หมุนมาหมุนมา นั่นละนั่นละนั่นละ อายังโอ้ตัวใหญ่เด้อ โอ้ยเบิ่งเด็กเมียเอ้ยสามขั้นคนอยู่เลยจะปวดโปวดกัน
พ่อเร็วเร็วมาพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป่าไปจับมัน จะเป่าไปจับมัน ตัวขาด โอ้สามขั้นสี่ขั้นตาย แบกไปก็เริ่มเนี่ย แบกไปก็เริ่มเบียด รถตะกร้อออกมาเลย ไปบของหมู รถตะกร้อมา
จบเกมเลย
แล้วก็คลิปคลิปมันตักเขาไว้มันค่อยว่าไปเกี่ยวหมู
เกมเลย
ทำไม
โอ้สุดๆครับของสามขั้นผุนอยู่นี่
พ่อมันสิเลี้ยวขึ้นหมดแล้วนี่
เออไว้นั่นแหละ นั่นนั่นนั่นขั้นเขียวนั่นขั้นเขียวนั่นเนี่ยไป ขั้นอยู่ลังเดียวนะ นึบนึบอยู่สองเดียวแล้วเอ้าวัดขึ้นวัดขึ้นเออโอ้หักแล้ววันนี้ เป็นจังไหนหนักตึ้ง โอ้สิบ่หือเด้อนี่เฮ้ย
ว่ามีปฏิกิริยาโต้ตอบขึ้นลืมสั่ง
โอ้ยมันขึ้นนึบนึบนึบอยู่ นึบบักแห้งเลย นึบตั้งหลายเที่ย หมุนมาแล้วก็ยกค่อยๆยกขึ้น เออ เอามาโชว์ดูมาโชว์ดูตัวใหญ่เว้ย ครับนี่ฝีมือเมียเลยครับเงินเวลา
ฮ่าฮ่าตัวนั้น
โอ้ยฮ่าฮ่าฮ่า
อย่าเฝ้าถอดใจ ยากปานใดสองเฮาก้าว
ทำไปเลยก็ว่างไว้กับพื้นเลยว่างไว้เลย
เขามาปลดก่อน
ปลดหยางก็ว่างไว้โลดว่างไว้โลด
บอก
ว่างว่าง จับดีๆแล้วป้อนหัวเข้าไปแล้ว หูดออก หูดออกป้อนหัวเข้าไป
เอาส้มได้อยุ
ล่มดีขนาดครับมือนี่ ฟ้าครึ้มล่มดีขนาด ปั๊บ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 อยู่ ตั้งเสียงกระสอบปุ๋ย
มาเก็บเหรอคะ มาเก็บค่าตกเหรอ
ครับผม เนี่ยไกลขนาดเนี้ยเดี๋ยว
กำลังเข้าใช้นี้นะครับ
เท่าไหร่เอ่ย
กี่คนกี่คัน รถรถกี่คัน
รถคันเดียว
รถคันเดียวส้มคันเดียวครับ
รถส้มคันเดียว
คนตกสองคนใช่ไหม่
ใช
ร้อยห้าสิบลูก คนละห้าสิบบาทแล้วรถห้าสิบบาท
ครับ
ลุงอ๋อมีอยู่มีอยู่ ไปฟังคอยสิจ่าย
เซ็ตมัน
โอ้แย่งกันจ่ายมาเลยมาเลยคนเลย แย่งกันจ่ายนี่ชอบ
เอารถเข้ามาไง
อ๋ออ๋ออ๋อ รถเขามาเราเราเราต้องจ่าย
ใช่ ช่วยกัน
จ้าเราต้องจ่าย
เอาไว้นี่เด้อ
เธอหนาเธอหนาภาพผมมาเด้อ
เอาไว้นี่เด้อร้อยหนึ่ง
ตามหลักความเป็นจริงแล้ว
เอาไว้ เอาไป
เสาร์อาทิตย์ก็ต้องเยอะ เสาร์อาทิตย์จะเยอะหน่อย วันหยุดขัตฤกษ์อ่ะ วันธรรมดาก็อย่างเงี้ยห้าครั้งเมื่อวาน
ครับได้ของใหญ่แล้วครับ คุณพี่เข้ามา ดูครับดู ดูครับของใหญ่ครับ
ตั้มนู่นนู่น
ของใหญ่ ยี่สกครับยี่สก โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยหักเลยหักเลย โอ้
โอ้ยี่สิบโล
เอาโห ตัวบักเอฟเลยครับ
หลักสิบแน่นอน
เอ้ยอะไรเนี่ย มันคืออะไร มันคืออะไรเอ่ย
โอ้ยนะขอบคุณครับผม
นี่ครับนี่ครับคนได้ครับ
โอ้โห
ถ่ายรูปให้แกหน่อย
โอ้โห
โอ้สุดยอดเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยแล้ว
สุดยอดเลย
ยอดครับผม
นู่นน่ะโอ้ สุดยอดเลยครับคนนี้
ถ้าฉันช้อนฉันก็ช้อนไม่ขึ้นตรงนี้
ดูดูปลาดูปลา
ตัวใหญ่ขนาดเลยเนี่ย
โอ้ครับเบิ้งนะเบิ้งนะ
บ่ได้ถ่ายเดี๋ยว
ฝีมือเมียฝีมือเมีย
บ่ได้ถ่าย
ฝีมือเมียด้วยครับนี่ก็ได้ โอ้โหแล้วเนี่ย ดึงดึงดึงเลยครับโอ้ เบ็ดหน่อยครับพ่อได้ผลพ่อได้กินอยู่ครับเบ็ดหน่อยก็ได้ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ครับ ลูกมันมาสั่นอ๋อ อยู่บอกยังไงที่เงียบเหรอ ติดเหรอวะ อุ้ยอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอันนี้ว่ะอืม นั่นเยอะ ยอดยอดสุดยอดแล้วครับ
ไปสมมุติจักแม่นบ่แม่น
ติดบ่ติดบ่นึบนึบซื่อๆติดบ่ติดบ่ ถ้าน้ำลงเหรอดิ
ดูจากท่าทาง
โอ้หนักอยู่หนักอยู่หนักอยู่เนี่ย โอ้เอ โอ้ย ต่องามๆครับ
ตัวนี้ตัวนิดเดียว
ความงามนี่แหละครับตะกกตะกก เยี่ยม
ลุงป้อม fishing
อืม
ทาเพื่อน
อ่าสุดยอดแล้วนี่
ทาได้การขนาด
ดูนะดูนะ โอ้ย ตกปลาตรงนี้แบบฮ่าฮ่าเออม้วนนั่นหรอเพี้ยนไง
บ่
ได้ว่าได้ค่อย
เจ้าเห็นพระลาดลงหันเนี่ยเขาหังสี่ห้าเลยลุง
ม้วนไปก่อนเออ
โดดลงน้ำเลย
ปอง
ถ้าแน่จริงนั่น
ได้ว่าได้เอาให้ม้วนไปก่อนเอ้ย
เอ๊ะ
โอ้ยกูด่าโอ้ยกูด่า คุณครับโตบักไง โอ้ยเบิ่งผลงานกันเนี่ย บอโจกมือนี่เมดมือ คือเมดมือมาเบิ่งครับมาเบิ่ง มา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  นี่ตาตะโกครับใส่ป้อมงามนี่แหละครับ หักอยู่ดิกูละ กูละ
อ่าเรื่องเชิงช่อง
โอ้โคตรไปเด้อคุณนะ เมดมือครับเมดมือเบิ่งนี่โอ้กูละ โอ้หนักแท้สั่งหอดขวดบ่เส้นไง
เอาขวดออกเนี่ยพ่อ เอาขวดออกก่อน
เส้นไงมันมีขวดด้วยเส้นไง
อืมห้องคอยห้องก่อนเยอะ
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
เยอะ ไปให้วิดีโอ
อุ้ย ครับมื้อนี้อุ้ย ครับผลงานนี่ละมื้อนี้ตะโกกจักโลมื้อนี้ พอได้อยู่ครับพอได้ จริง สั่งอยู่ โอ้เรื่องใหญ่สั่งเหรอ เอา
มันดับมันมันดับบ่มันดับมันดับอีกสอง
เกาะข้างล่างดิพ่อ
อืม บ่เป็นอีกสอง
เอา เบิ้งครับเบิ้งครับมื้อนี้จักโลเด้อ
แปดโลหกแปดโลเจ็ด
มาเบิ่งใกล้ๆด้วยนี่ตัวใดนี่ โอ้หนักขนาด
แปดโลแปดโลเจ็ด
แปดโลเจ็ด
แปดโลแปดแปดโลเจ็ดค่ะ
โอ้ เมิดมือครับเมิดมือหอดหาโมงแรงบุละ
ผม
สิบกว่า
ธรรมดาก็ได้
โอ้ครับพี่ เต็มถังครับมือนี้เต็มถังตามเติมน้ำมันยังวะ
ยืนยืน
คักขนาดยังวะ
ยืนใช้เบื้องในขามันไม่คือ
กูน่ะ โอ้ยกูน่ะกูน่ะกูน่ะเบิ้งเบิ้งคู่นะกูน่ะเพียงหัวเข้ากูน่ะ โอ้สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอดแล้วดิ สุดยอดเลย เอาเป็นไงเอา
ไป อ้าว
อ่ะ สุดยอดแล้วนี่เป็นไงนี่
ค่ะเดี๋ยวติดตามชมนะคะ ฝากผลงานด้วยจากทีมงานลุงตั้มลุงลุงป้อม fishing กับ ลุงตั้ม fishing ค่ะ
ครับฝากผลงานได้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้ซับค่า